นี่คือไก่ตันกล่องสุ่มไก่คั่วเกลือไม่ใช่อาหารไม่ใช่ของกินแต่มันคือไก่ตันที่ไม่ตันเพราะมันเลเวล 2004 ตอนนี้มันตัน 2450 จะเรียกว่าไก่ตันได้ยังไงเอาไปนว่าไม่ต้องสนใจมันหรอกครับ แล้วผมเนี่ยเพิ่งไปทำบุญตอนปีใหม่เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับซึ่งก็จะมาลองจัดไก่ตันด้วยเอาเป็นว่าคลิปนี้จะเป็นยังไงสำหรับกล่องสุ่มไก่ตันคั่วเกลือก็ไม่มีใครรู้ยกเว้นคุณจะดูคลิปนี้จบและถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยครับก่อนจะไปรับชมคลิปก็อยากจะขอบคุณนะครับตอนนี้เนี่ยเราก็จะ 100,000 subscribe แล้วขอบคุณมากๆเลยทุกคนเลยนะครับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ผมตั้งใจทำแล้วก็ใช้เวลาในการตัดต่อนานมากเพราะฉะนั้นแล้วนะครับถ้าคุณผู้ชมชอบแนวนี้อยากให้ผมทำต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ทุกการกดไลค์ก็จะเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะและถ้าพร้อมกันแล้วเราไปรับชมกันเลยครับและในที่สุดคอนเทนต์นี้มันก็กลับมาคอนเทนต์ของสุ่มไก่คั่วเกลือราคาเพียง35 บาท35 บาท
Oh my god! Wow!
ถ้าได้เนี่ยก็จะได้เป็นไอดีไก่ตันแต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็ไม่ได้อะไรเลยสำหรับท่านผู้ชมที่เงินเหลือและกล่องนี้เนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกก็คือ 50 50 ครั้งแรกไม่ได้ครั้งต่อไปการันตีถ้าซื้อต่อเนื่องยกเว้นจะมีคนมาซื้อแทรกเราอะนะโอเคและเราจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปซื้อแล้วก็มารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันเลยดีกว่านะครับผมไก่คั่วเกลือที่ไม่ใช่ของกินแต่เป็นไก่ตันและไก่ตันที่ไม่ตันเพราะมันเลเวล 2,400 มันขาด 50 เวลครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรครับ50 เวลเดี๋ยวผมไปฟาร์มต่อไม่หรอกจริงๆก็คือถ้าได้ผมจะทำการเอา ID มาแจกให้กับน้องๆในคลิปนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นฝากกดไลค์กันด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไป ซื้อกันเลยครับผมและแล้วตอนนี้เราก็ไปอยู่กันที่หน้าเว็บและผมเตรียมงบมาในคลิปนี้ 1,000 บาทนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาซื้อสักประมาณ 10 กล่องนะมาดูว่ามันจะ 50 50 จริงหรือเปล่านะครับโอเคนี่เลยกล่องสุ่มไก่คั่วเกลือโอ้โหผมจำหน่าย 1,000 ชิ้นโอ้เยอะ เยอะแบบนี้ประชดใครหรือเปล่าครับพี่เดี๋ยวเราทำการซื้อกันเลยนะครับ1 2 3ผมบอกเร็วนะว่าเราจะต้องได้ ID อย่างแน่นอนครับปึ๊บ ชิ คนบ้าอะไรทำไมมันเกลือขนาดนี้อันนี้ทีมงานผมนะครับเป็นคนคิดแคปชั่นแต่ละอัน 1,000 แคปชั่นเลยนะไม่ใช่ 1,000 แคปชั่นอะไรนะมี700 ID 700 แคปชั่นครับผม เอาล่ะเอาล่ะ <laughs> เกลือสิครับรออะไรไปครับครั้งต่อไปต้องการันตีใช่ไหมมาซื้อเลยครับ เย้ เฮ้ยแสดงว่ามีคนซื้อแทรกเราครับผมอันนี้ซื้อต่อเลยนั่นไงเห็นไหมผมบอกแล้วถ้าเราซื้อแบบซื้อต่อเนื่องกันละมันจะการันตีแน่นอนครับผมเตมันอาจจะมีจังหวะที่คนอื่นเขามาซื้อ <laughs> มัน50 50จริงๆอันนี้ผมจะบอกยังไงดี50 50จริงๆครับ50จริงๆผมไม่อยากจะหลอกคุณผู้ชมนะครับแล้วได้ไอดีละเตผมจะทำการซื้ออีกซื้อไปแล้วกี่กล่องหนึ่งซื้อไป3กล่องใช่ไหม4กล่องครับ ป้าบเกลือแกงหรือไก่ทอ ดเจ๊ซื้อต่อเนื่องการันตีเห็นไหมผมบอกแล้วซื้อต่อเนื่องนะครับผมมันจะการันตีประมาณนี้เลยนะคะก็จะได้มา2รหัสนะครับไป5ได้มา2อีดวงไม่มีหรืออะไรคะเนี้ย ก็ใครที่ไม่ได้เงินเหลือก็ไม่ต้องมาสุ่มนะครับเอาตังค์100 บาทไปซื้อไอดีอะไรแบบนี้แทนก็ได้แล้วแต่ถ้าเงินเหลืออยากจะสุ่มสนุกสนุกขำๆนะครับก็มาจัดได้เลยโอเคเดี๋ยวผมขอ reload เว็บสักนิดนึงนะครับเพื่อดวงมันจะกลับมาโอเคซื้อใหม่ครับ เกลือนะครับท่านผู้ชมซื้อต่อเลยไม่พลาดนั่นไงการันตีผมจัดไปอีกหนึ่งนะครับผมพิกัดวันดีอะไรวะอะไรคือถ้าข้อความแบบนี้แปลว่าเกลือนะครับถ้าได้จะต้องขึ้นเป็นรหัสเลยนั่นเองคุณผู้ชมจะงง ได้มาอีกแล้วโอเคผมว่าผมพอก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปที่ เมนูทั้งหมดแล้วก็ประวัติซื้อสินค้านะครับนี่นะโอเคเดี๋ยวผมไปรวบรวม ID ก่อนเกลือ5ได้รหัส4นะครับเป็นไงได้ก็ใกล้เคียงอยู่นะครับท่านผู้ชมโอเคอันนี้ก็จะเป็นทั้ง4 ID ที่ผมนะครับสุ่มได้ก็เดี๋ยวเราจะทำการเข้าไปเช็คของกันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะเข้าได้จริงหรือเปล่าแล้วก็จะเป็นเลเวล 2,400 อย่างที่ทางเว็บไซต์เขียนบอกหรือเปล่านะครับโอเคตอนนี้ผมก็เข้า ID มานะครับเดี๋ยวเราทำการเข้า map Blox Fruits กันเลย ตอนนี้ ID เข้าได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับ จัดไปซึ่งของในครั้งเนี่ยมันก็จะสุ่มๆนะครับบางทีเนี่ยบาง ID ที่ผมเข้าไปเช็คสต็อกมาก็คือดีสุดๆเนี่ยก็จะเป็นผลเสือมาร์คครบหรือว่าเป็นโมจิตื่นนะครับผมซึ่งก็มีอยู่ในนี้เหมือนกันครับ FFU แต่ว่าทางนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับบุญที่ท่านทำมาทั้งชาติด้วยนะครับ <laughs> ถ้าใครได้ไปก็บอกเลยว่าใช้บุญหมดโอ้ โห โหดกว่าที่คิดเยอะเลยผมแบบคิดไว้ว่ามันไม่น่าจะตึงอะไรขนาดนั้นนะโอ้โหมาถึงก็เป็นเดี๋ยวผมย้ายกล้องนิดนึงนะฮะ เฮ้ยเป็นหมัด God Human มาตาลี600ใช้ได้ นี่เลยครับทุกคนหมัด God Human ปลดล็อกครบด้วยกิลนะครับแล้วก็เป็นผล อะไรวะนึกชื่อไม่ออกผลน้ำแข็ง ผลน้ำแข็งโอ้โหนึกชื่อไม่ออกเฉยเลยนี่โชว์เป็นน้ำแข็งที่แบบตื่นครบนะครับผม อ่าฮะเขาบอกว่า PVP ดีนะผลเนี่ยและเงินคือแบบเงินบึ้มๆเลยครับ51ล้านเบลีและเงินม่วงอยู่ที่ 42,000นะแล้วมาดูตัวส่วนของไอที่โชโอ้ไม่ดาบคู่ได้ยังไงไม่ดาบคู่หมูเด้งด้วยเฮ้ยมันจะเกินปุยมุยอ่ะโอ้แล้วก็ปลดล็อกครบสู่ skill mastery 600ท่านผู้ชมเรามาดูตัวส่วนของดาบอื่นๆนะครับมีทูชิตายามะคาเวนเดอร์มิดไนท์เบดบัตตี้ซอสอุ้ย mastery 600หมดเลยซัดเด็ด mastery 600สไปกี้ไทเดน600บัตตี้ซอส600คาเวนเดอร์600มิดโอ้ mastery 600หมดเลยครับตัวนี้โอ้โหก็เป็นหมวกแอสมินนะครับผ้าคลุมคาตาคุริอันนี้คือผมแบบต้องมาซื้อแข่งกับลูกค้าในร้านตัวเองไงครับผมขอโทษด้วยละกันที่ได้ไอดีนี้ไปแล้วผมจะมาแจก FC นะครับซึ่งสาบานได้ขอให้ผมแบบโดนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับถ้าผมเตรียมนะแต่ผมบอกเลยว่าผมไม่เตรียมแน่นอน 100% นะครับโอเคมาดูกันต่อเลยดีกว่า <laughs> ดูนี่สิ เจ้าเห็นผลปีศาจนี่ไหมอ่ะผลไม้ปีศาจนี่เนี่ยมีชื่อว่าผล Shadow ผลเงายังไงล่ะแล้วยังไงต่อ <laughs> ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะข้าดูลูฟี่ได้600 ตอน <laughs> จำได้บ้างจำไม่ได้บ้างหลายปีมาแล้วครับผมดูลูฟี่ดูวันพีซนั่นแหละแล้วก็ผลอุ้งเท้านะครับผลสายฟ้าผลเส้นได้ผลพระผลสั่นสะเทือนโอ้เปิดมาก็ตึงเลยครับ เราไปดู ID ต่อไปกันเลยดีฟ่านะครับผมระหว่างรอเข้า ID ก็ขอใส่แว่นถนอมสายตาก่อนนะครับอันนี้ไม่มีโค้ดนายฟ้อนหรอกเขาไม่ได้จ่ายสปอนเข้าได้นะครับเอ้ยขอเกลือๆบ้างเด้อตึงทุก ID เดี๋ยวคนดูจ้าว่าผมเตรียมไงก็ขอเกลือๆบ้างเดี๋ยวแบบมาซื้อตามได้ไม่เหมือนในคลิปอะไรอย่างงี้อีกมันก็แบบแล้วแต่ดวงท่านผู้ชมโอเคครับ ID ที่2นะครับเงิน50 ล้านเบลีเงินม่วง 47,000นะครับและอันนี้จะใช้เป็นหมัด Electric Cloud Mastery ตันนะครับผมเหรียญเป็นอะไรวะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็เป็นผลน้ำแข็งตุ่นอีกแล้วไม่มีผลอื่นเลยรู้ไงเบื่อตายแล้วนะเอาเป็นว่าโอเคถ้าอยากได้ผลอื่นก็ไปฟาร์มเพิ่มเอาเองละกันนะครับผมแล้วก็เลเวล 2,400 เป็นใช้ดาบทูชิตะ mastery 588นะ518ลิ้นพัน มาดูส่วนของไอเทมกันเลยดีกว่านะครับเต้นี่ ดาบคู่หมูเด้งมาอีกแล้วอ่ะแล้วผลปีศาจมีผล gravity ผล phoenix ผลสั่นสะเทือนด้วยนะครับเฮ้ยใครอะเอาปะล่ะนายสนใจจะสู้กับเราหรือเปล่านาย มาเอาไหม นายเอาไหมนายเปิด PVP คุกเข่าและกราบแล้วให้เข้าเราฟรีเดี๋ยวนี้แล้วมา PVP กับเราเดี๋ยวนี้บอกให้มา PVP กับเรายังไงล่ะนายไม่ PVP เราจะแกล้งร้านมอนนายนะ <laughs> เราจะเป็นเด็กเรียน <laughs> นายฟาร์มตรงนี้ใช่ไหมนี่ไม่ฟาร์มหรอกชั่วร้ายชั่วร้ายสุดๆไม่ให้ฟาร์มไม่ให้ฟาร์มนี่ไม่ให้ฟาร์มเป็นยังไง <laughs> ไม่ให้ฟาร์มหรอกบอกให้มาสู้กับเราไงสตาร์นะครับเวลาจะเข้าระบบ Roblox อะไรเงี้ยมันก็จะมีระบบความปลอดภัยให้มาเราให้แบบเรามา verify เล่นนะครับแล้วก็จะบวกเลขซึ่งตอนนี้นะพี่แบบว่าแค่หลับตาผมก็สามารถตอบคำถามได้แล้วนะครับคือเข้าบ่อยขนาดนั้นเลยและนี่ก็จะเป็น ID ที่ 3 ซึ่งก็ต้องมาดูกันนะครับว่าไอเทมนั้นมันจะมีอะไรบ้าง ก็อย่าลืมนะครับใครที่ดูมาจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้กดไลค์ฝากกดไลค์และกด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับฝากติดตามช่องในฟอนคอนเทนต์ที่ไม่ใช่ไก่แต่ก็ฝากติดตามด้วยเช่นกันนะครับดูแต่ไก่ตันชอบเห็นพี่เสียตังค์ไง โอเครอบนี้ผมเลือกเป็นฝั่ง marine ละกันหรือว่ากองทัพเรือ เข้ามา ID นี้ก็อาจจะแบบว่าเกลือหรือเปล่าเงินน้อยกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเลยเนี่ย ID แรกเขาแบบ50 ล้าน ID 2 50 ล้าน ID นี้27 ล้านนะครับมี fragment อยู่ 39,000และมีหมัด Electric Cloud นะครับผมว่าเราต้องไปลองเปลี่ยนดูนะมันอาจจะมีหมัดอื่นด้วยนั่นแหละครับผมแต่ว่าแค่ไปเปลี่ยนแต่ผมเนี่ยขี้เกียจเปลี่ยนครับ มันนานนะมันนานเดี๋ยววันนี้ผมต้องไปธุระต่อนะอาจจะแบบมีเวลาในการทำคลิปจำกัดแต่ผมคิดว่าน่าจะแบบมีหมัด God Human เกือบทุก ID แหละมั้งนะมั้งแต่ก็มีเยอะเอาล่ะมาดู item กันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียนาฬิกาตื้อดื้ออ๋อดาบคู่มาว่ะ แล้วก็ mastery 600 mastery ตันแล้วนะครับและนี่ครับมีผ้าคลุมคาตาคุรีตีบอสเอ็ดมินเรียบร้อยแล้วส่วนผลปีศาจมีผลแพ้นะฮะผลแพ้ก็เป็นผลที่ PVP ดีดีเกียนเกียนนะครับแล้วก็ฟาร์มดีแบกดันแบกอะไรดีฟาร์มโซโล่ฟาร์มก็ดีคือดีไปหมดนะครับผมโอเคใจได้เลยทีเดียวเชียวครับสำหรับ ไอ้นี่ ก็ถือว่าดีครับคือถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมซื้อแบบ35 บาทสัก 2-3 กล่องไม่เกินนี้แล้วได้ ID แบบเนี้ยผมคิดว่าคุ้มแล้วครับแต่ถ้าซื้อมากกว่านี้แบบ 4-5 กล่องแล้วได้ไปเลยอาจจะไม่คุ้มนะครับอันนี้พูดตรงๆเนาะโอเคซื้อ 2-3 กล่อง 4-5 กล่องก็แล้วแต่เลยแล้วแต่เงินเหลือของนายท่านนะครับผมไม่บังคับกันอยู่ละและนี่ก็คือ ID สุดท้ายนะครับผมซึ่งขอให้มันปิดแบบสวยๆตาตรึงหัวใจคุณผู้ชมในคลิปนี้หน่อยละกันนะ
และนี่ก็จะเป็น ID สุดท้าย
ซึ่งก็บอกเลยนะครับว่า มีตังอยู่61 ล้านเบลลี่ fragment อยู่ 44,000และตอนนี้ใช้อยู่เป็นหมัดมังกรหมัดที่ใช้อยู่นะสามารถไปเปลี่ยนได้นะท่านผู้ชมถ้าไม่ชอบหมัดมังกรอะไรเงี้ยก็บอกว่าไม่ชอบเพราะมันใช้ยากนะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเทคนิคในการใช้ก็คอมเมนต์มาได้นะคะผมจะไปฝึกพีๆแต่พูดทุกคลิปเลยไม่เคยฝึกเลยไม่กากเหมือนเดิม เอาล่ะเอาล่ะเอาล่ะแล้วก็มีดาบคู่โอดิ้งนะครับแต่ว่า ID นี้น่ะจะ mastery อยู่370 ID บาง ID ก็ mastery 600 ก็จะแบบ mastery สุ่มๆค้าๆกันไปนะครับท่านผู้ชมไม่ได้ mastery max ทุกตัวอะไรแบบนี้นะอ่านรายละเอียดสินค้าก่อนซื้อด้วยก็จะดีมากเลยสำหรับใครที่จะมาซื้อนะโอเคปะมา item มีอะไรกันบ้างในกระเป๋านี้ดูเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับเตอร์เด้ออุ้ย ID นี้ไม่เคียว regen นะครับรู้สึกว่า ID ก้อนๆเนี่ยจะไม่มีนะครับใช่หรือเปล่าหรือไม่ได้สังเกตใช่ไหมไม่มีแหละแล้วก็เลื่อนมามีนี่ดาบวันโดนะครับดาบเซเบอร์นะครับดาบเลนโกคุบัตตี้ซอสคาร์เบนเดอร์มิดไดเบดนะแล้วก็อุ้ยผลปีศาจคือผลปีศาจนี่มันอะไรกันฟันเนี่ยผลเวนอมนะครับผลพิษนะของผมจำชื่อไม่ได้มาเจเรนหรือเปล่านะของผู้คุมคุกอิมเพลดาวทฤษฎี เดี๋ยวผมให้คนตัดต่อขึ้นรูปให้นะครับมาเจลเลียนอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะแล้วก็มีผลโมจินะครับผลโดฟุตนะ มีโมจิเลยอ๋อโอ้มีแต่แบบคือ3ผลนี้ผมว่ามันตรึงมากเลยนะคะปิดท้ายได้สวยมากเฮ้ยใครนายสนใจปิดคลิปกับฉันไหมล่ะปิดคลิปด้วยการแบบสู้กันอะไรแบบเนี้ยเปิดคอมเมนต์เดี๋ยวเขาจะสู้เตะบัตรมังกรเราก็ใช้ไม่เป็นนะนาย มาสู้กันนายไม่เปิด PVP โอ้โหอะไรวะน่ะเราผิดหวังในตัวนายมากๆเลยอ่ะแบบไม่มีใครอยากสู้กับเราเลยเหรอเราไม่ให้ฟาร์ม <laughs> ไม่ฟาร์ม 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 ไม่สู้ก็ไม่ฟาร์มสู้ด้วยจริงๆเอ้นายอย่าหนีเราดินาย ไปไหนอะ โอ้เขากลัวอะไรไงแบบเราแบบมันตึงเกินเรามันเก่งเกินเนี่ยไม่มีแบบใครอยากจะสู้กับเราเท่าไหร่นะผมก็เบื่อในความเก่งของตัวเองเหมือนกันนะ โอเคไปเดี๋ยวเราลองแวะไปสุ่มผลสักนิดนึงละกันนะครับว่าจะได้ผลอะไรเผื่อจะได้เป็นผลแดงๆแถมให้ FC อะไรอย่างนี้เนาะ เนี่ยๆคุณผู้ชมจะมาเปลี่ยนหมัดตอนนี้ก็ได้นะหรือจะไปเปลี่ยนหมัดสายฟ้าเอ้าไม่ได้ teleport ไม่ได้ มันเป็นไปได้ยังไงกันสงสัยแล้วเขาต้องเดินทางไปด้วยผลน้ำแข็งครับแต่ก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าผลน้ำแข็งเนี่ยมันเคลื่อนที่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยไวอยู่แล้วนะครับโอ้ซึ่งตังเนี่ยมันก็มีเยอะพอที่จะสุ่มผลยันชาติหน้าได้เลยนะครับสุ่มผลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มเลย let's go ฟอร์คอนอีกแล้วฟอร์คอนทุกซิปทุก stream เลยมันมาทุกรอบเลยมันเป็นอะไรกับบ้างไหม แก ไปชิวไปอย่าเจอกันอีกเลยโอเคโอ้โมจิเอ้า ไม่เอาไม่เอาโมจิไม่เอา เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็มีประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe มีคอนเทนต์อะไรอยากให้ผมทำต่อไปเสนอมาได้เลยนะครับผมจะอ่านทุกคอมเมนต์และกดหัวใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ครับผมสามารถมาใช้บริการ BUBBLE SHOP กันได้หรือใครอยากจะจ้างฟาร์มไปใช้บริการร้าน Easy Farm ก็ได้เลยนะครับบริการรับฟาร์มดีๆที่ไม่ได้มีดีแค่รับฟาร์มนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย